สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้ากันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะวัดเขาบันไดอิฐนะคะ นี่นะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะสามร้อยบาท ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญอาจารย์เอี่ยมนะคะ นี่นะเหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าวัดสะพานสูงนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ เหรียญอาจารย์เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวง เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะโอ้ยสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรนะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะวัดละหารไร่นะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะ เฮ้ย <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเห็นกันชัดไหม พร้อมเรียบนี้นะคะ เอ่ออันนี้ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อ วัดทุ่งคอกนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดนะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระชัยนะคะ ไม่รู้ที่นะคะ จะกิ่งหรือจะชัยเนี่ย อ่า นี่นะ อันนี้สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะถ้าใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็น หลวงพ่อทวดนะคะนี่นะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทนะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระกิ่งนเรศวรนะคะ นี่นะพระกิ่งนเรศวรนี้หนูเอา อันนี้มันอ่านไม่ชัดอ่ะนี่นะคะด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าพระกิ่งนเรศวรนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทพร้อมเรียมนะคะพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สี่นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะคุณลูกค้ารูปหล่อหลวงพ่อทบนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทพร้อมเรียมนี้นะคะสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเอา นี่นะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดเนอะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะวัดขาววัดขุนอินประมูลนะคะ พระสมเด็จวัดขุนอินประมูลนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทเด้อคุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะคะ เอออันนี้กว้างหนึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะสูง สองนิ้วครึ่งนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เอา นี่นะชอบโทรมาปิดได้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระพรายเดี่ยวนะคะ พระพรายเดี่ยวนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนี่นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะสี่ร้อยบาทนะนี่นะคะสวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นธาราวดีนะคะ พระธาราวดียืนนะกุรบุรีนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ พระธาราวดีกุรบุรีนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี่เป็นพระลือโขงนะคะ พระลือโขงกุรัมพูนนะคะ เอออันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สี่ร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกเนอะ รายการที่สิบหกนี้เป็นพระพุทธคดไม้สักนะคะ เขาบอกว่าคดไม้สักนะ เอ่ออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะ พระพุทธคดไม้สักสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นสิ่งนะคะ เอ่ออันนี้เขาหรือเขี้ยวแกะอันนี้ไม่เขี้ยวไม่แน่ใจนะคะคุณลูกค้านี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ จะเขี้ยวหรือจะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่ใจเขาบอกว่ามาเขี้ยวกับเขาอีวอ่ะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นพระผงใบลานหลวงพ่อพริ้งนะคะคุณลูกค้าพระผงใบลาหลวงพ่อพริ้งนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนี่นะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้าเนอะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนี้นะคะหนูเอาสี่ร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะ โอ้ยนัก รายการที่ยี่สิบนี้เป็นพระบูชาราชการนะคะพระบูชาราชการนี้กว้างนะคะคุณลูกค้ากว้าง หกจุดห้า ห้า นิ้วนะ สูง เก้าจุดห้า นิ้วนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าตรงนี้นะตรงนี้มาถึงตรงเนี้ย ความกว้าง หกจุดห้า นิ้วแต่ถ้าวัดตรงเข่าอ่ะ จะ สี่จุดห้า นิ้วนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ เออนี่นะ สวยๆเลยนะคะนี่นะคะ องค์นี้หนูเอาแปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยมากๆเลยนะคะ โอ้ย <laughs> มันหนักนะคะ <laughs> หนักมากๆเลย อืม แปดร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระ ราชการนะคะสวยจริงๆเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะแปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาท ที่หนูขอวางก่อนเนาะมันปวดแขนน่ะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้านี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ คุณหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจเอาไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ